สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เจ็ดร้อยสี่ ค่ะ เจ็ดศูนย์สี่ รหัสจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางติดต่อใส่ไว้ให้แล้วด้านบนขวามืออันนี้นะคะ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรนะคะ คุณแม่ขาถ้าสนใจอย่าสั่งใต้คลิปเป็นอันขาดนะคะ ติดต่อส้มทาง ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเบอร์โทรสองเบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ รหัสเจ็ดศูนย์สี่ นะคะ จะเป็นงานพลีทเสื้อพลีทตัวที่ใส่อยู่นะคะ อย่างที่คุยคุยกันตลอดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานชีฟอง งานลินิน งานลูกไม้ หรือว่างานพลีทเองค่ะ จะมีหลายเกรดหลายเนื้อและหลายราคาสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาจะขึ้นค่ะเถิบขึ้นมาจากพีทรุ่นก่อนๆที่เคยขายนิดนึง อยากจะบอกว่านิดเดียวจริงๆนะคะ เดี๋ยวยืนให้คุณแม่ดูนี่เลย คุณแม่น่าจะสังเกตเห็นแล้วว่าตัวนี้มันมีความพิเศษหลายจุดมากๆค่ะ แต่อย่างที่บอกไปว่าส้มขอขึ้นนิดเดียวจริงๆนะคะ ปกติส้มขายพลีทอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าประมาณพันหนึ่งประมาณนั้นนะคะ อันนี้นะคะคลิปนี้ เจ็ดศูนย์สี่ ค่ะ ส้มขออนุญาตขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท แต่บอกเลยว่าเพิ่มขึ้นมาอีกแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่สวยมากสวยจึ้งแล้วก็คือแบบดูพรีเมียมขึ้นมาเลยนะคะอ่ะตัวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปดูแบบแล้วก็ดูเนื้อผ้าและดูรายละเอียดงาน ขออนุญาตบอกไซส์ก่อนค่ะ ตัวนี้น้องนะคะ น้องจะเป็นงาน free size นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ววัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้ สี่สิบสอง นิ้ว ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบ ใส่ได้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ไม่เกินประมาณนี้นะคะ ใส่ได้เดี๋ยวส้มขึ้นไซส์แล้วก็ขึ้นอกจริงไว้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมเผื่อไซส์ตัวเองนะคะสำหรับความยาวค่ะ ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปว่างานพีทเนี่ยเขาจะม้วนมาให้เพื่อไม่ให้พลีทรอนมันคายนะคะ แต่ว่าพอแกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบเด้งดึงขึ้นไปนิดนึง แล้วเวลาใส่มันจะเด้งลงมานะคะ มันจะยืดตามนี้นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะมันจะยืดเนี่ยเห็นไหมคะ มันยืดได้เยอะเลยนะคะ ความยาวขณะสวมใส่อะค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดห้า เลย หรือว่าถ้าใครแบบว่ามีเนื้อมีอกมีอะไรกว่าส้มอะค่ะ มันก็จะยืดประมาณนี้ แล้วมันก็จะยืดลงไปข้างล่างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปพีทเรามันจะยืดในแนวนอนแบบนี้ มันยืดได้เยอะเลยนี่ค่ะคุณแม่ค่ะนะคะ เดี๋ยวส้มใส่ไว้ให้ว่า free size อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ว อกจริงไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบ นิดๆใส่ได้ ความยาวคือฟรีเลยค่ะ มันยืดได้ขนาดนี้นะคะ ความยาวขณะสวมใส่ ตอนนี้ส้มใส่อยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะคะ ทีนี้ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ด้วย เรามาดูรายละเอียดงานกันค่ะรุ่นนี้ค่ะน้องจะเป็นงานคอกลมแขนกระบอกแบบเรียบๆก็จริงแต่ว่าที่พรีเมียมและขึ้นราคามาเนาะคุณแม่คะอ่ะเริ่มเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูแบบทั้งตัวก่อน ให้ดูแบบทั้งตัวก่อนคุณแม่คะงานคอกลมแขนกระบอกรูปแบบเสร็จแล้ว แต่ที่พิเศษกว่าเขาพีทตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเนื้อพีทก่อนนะ คุณแม่คะเนื้อพีชตัวนี้จะมีความละเอียดกว่าละเอียดกว่าเดิมนะคะไม่ใช่ว่าอันเดิมไม่ดีอันเดิมก็ดีแต่ว่าราคามันก็คือไม่ถึงพันไงตัวนี้คุณแม่เดี๋ยวนี่ส้มให้ดูเนื้อพีชมันจะมีความละเอียดกว่าแล้วก็ความพีชตัวนี้ค่ะจะมีความแบบจับรอนจับพีชอะชัดกว่า เนี่ยค่ะมันจะมีความแบบจับพีชอะชัดกว่า นะคะตัวนี้จับพีชชัดแล้วก็มีความพีชละเอียดกว่าแล้วก็เนื้อผิวสัมผัสก็คือไม่สากผิวไม่หยาบผิวเลยนะคะเนื้อพีชนะคะเนื้อพีชข้อดีของเขาตัวแรกของรุ่นนี้เนื้อพีชมันมีความชัดมันมีความจับรอนชัดมันมีความแบบเป็นจีบเป็นรอนคือชัดกว่าและละเอียดกว่านะคะอันนี้คืองานด้านหลังด้านหลังเราจะโชว์ความเป็นพีชอันนี้ทั้งเต็มเต็มแบบนี้นะคะทั้งชิ้นหลังส่วนชิ้นหน้าพรีเมียมสุดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้เนื้อพีชนั่นแหละมาเดินเป็นเส้นเป็นลายนะคะเดี๋ยวให้ดูแบบซูมก่อนเนาะตัวนี้ค่ะที่เห็นเป็นลายดอกแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะมันคือจะเป็นแบบว่าเป็นการเดินเส้นให้มันเป็นลาย ลายดอกเนาะอันนี้เนี่ยค่ะเดินทั้งชิ้นหน้าเลยคุณแม่ค่ะทั้งชิ้นหน้าเลยแบบนี้นี่เลยนะคะเดี๋ยวส้มให้ดูเห็นไหมคะมันจะมีความเป็นลายขึ้นแบบว่าในกล้องมันเห็นชัดไหมเอ่ย อ่ะมันจะมีความเป็นลายเนี่ยนะคะ นี่ที่เป็นลายดอกนะคะที่เป็นลายแบบว่าลายเส้นโค้งค่ะมันจะมีความแบบเดินเส้นแล้วก็เป็นลายในตัวเนาะและก็มีการรีดเพชรด้วยรีดเพชรก็คือเอาเพชรเนี่ยค่ะมารีดอัดเข้าไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดง่ายเนาะยิ่งรีดมันจะยิ่งแน่นคุณแม่ค่ะยิ่งรีดมันยิ่งแน่นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่มีใครที่แบบซื้อไปแล้วแบบจงใจแบบขยี้ขยี้พีชนะคะซักนะคะถ้าคือแค่ขยำขยำอย่าไปขยำแบบในแนวที่มันไม่ใช่แนวเขานะคะก็คือเอาแนวนี้เอาแนวนอนขยำขยำแบบนี้เวลาซักหรือทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใส่เครื่องก็คือใส่ถุงซักผ้านะคะเพื่อถนอมงานพีชคุณแม่ค่ะคงไม่มีใครแบบตรงใจขยี้ขยี้ขนาดนี้นะคะมันคงไม่เปื้อนขนาดนั้นเนาะถ้าขยี้ขยี้ขนาดนั้นเออยังไงมันก็คลายแหละนะอ่ะนะคะอันนี้คือการดูแลเบื้องต้นคุณแม่คะแล้วก็คือนี่เป็นการเขาเรียกว่างานรีดเพชรรีดทั้งตัวทั้งชิ้นหน้าเลยและนี่คือลายเขาลายแบบว่าเดินลายเป็นลายดอกไม้แล้วก็มีความเป็นลายเป็นเส้นโค้งคือสวยมากและพิเศษกว่านั้นคุณแม่ค่ะอันนี้ นี่ที่เห็นเป็นลายแบบนี้คือจะเป็นลายลูกไม้นะคะเอาลูกไม้มาผสมงานพีชด้วยอันนี้เห็นไหมคะอันนี้คือมีความเป็นลายลูกไม้แล้วก็โค้งมาตรงนี้ก็คือเป็นลายลูกไม้นี่ นี่ค่ะอันนี้คืองานลูกไม้แล้วก็คือเอาลูกไม้เนี่ยแหละไปอัดเป็นพีชแล้วก็มันก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะตกแต่งเข้าไปในชิ้นหน้าด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ใช่นี่เลยตรงนี้ก็ใช่และก็ตรงแขนนะคะ นี่ตรงแขนเห็นไหมคะ มันจะมีความแบบว่าเป็นลูกไม้ นะคะแล้วก็เป็นจิบๆแบบพีช นะคะแล้วก็มีการรีดเพชรเข้าไปด้วยนะคะบอกเลยว่างานสวยมากรายละเอียดงานของจริงคือสวยมากน่าจะเห็นจากในกล้องเนาะเดี๋ยวยืนให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คืองานช่วงแขน ช่วงแขนน้องก็จะเป็นลูกไม้ จะเป็นลายลูกไม้ แล้วก็ไปอัดเป็นอัดเป็นย่นๆแบบพีช แล้วก็มีการเดินเอาเอาอีลอนอีลายพีชอะค่ะลายดอกไม้นี่มาเดินบนแขนนี่อีกทีนึง แล้วก็มีการรีดเพชรอีกทีนึง และนี่คือลายเขา เห็นไหมคะน้ำส้มบอกเลยว่าตัวเนี้ยใครที่ไม่ชอบงานที่สีสันพีชแบบสีสันฉูดฉาดคุณแม่แบบว่าส่วนมากบอกเลยว่าสีที่ขายดีของส้มคือพีชสีเรียบนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเรียบมันก็คือเรียบไงเนาะอันนี้คือเรียบนะคะ สีเดียวกันไม่ฉูดฉาดแต่ว่าเขามีลายในตัวและคือเพิ่มความพรีเมียมไปหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานพีชที่ละเอียดยิ่งขึ้น หรือการเดินเดินลายอะค่ะเนี่ยที่มันเป็นลายดอกไม้เลยเส้นโค้งค่ะ เดินลายเอาพีชนี่แหละไปทำเป็นเส้น แล้วก็เดินลายเป็นลายลายดอกนะคะ ก็คือเดินลายแล้วก็งานรีดเพชรนะคะ ก็คือเพชรเนี่ยกระจายไปทั่วเลยแบบนี้ แล้วก็งานลูกไม้ที่เอามาตกแต่งผสมกับพีชแบบนี้คุณแม่ค่ะ สวยมากอ่ะจะเป็นตัวที่ส้มใส่อยู่นี่นะคะ เวลาเราใส่คุณแม่คะมันก็จะยืดไปตามตัวเราแบบนี้เนาะสำหรับสะโพกตัวนี้คือสะโพกใหญ่สะโพกบานเลยค่ะ ตัวนี้สะโพกอกอะสี่สิบสอง แต่สะโพกวัดได้ประมาณสี่สิบสี่เลยค่ะ ตัวนี้คือมันจะเป็นทรง เอ ออกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเผื่อนะ เดี๋ยวส้มใส่ไซส์ไว้ให้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปแล้วใส่ได้นะ แล้วก็ตัวนี้นี่งานแขนนะคะ พูดเยอะนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเป็นของผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ตัวนี้คืองานแขนเนาะ อันนี้คือด้านหน้าเนาะ แต่ว่าด้านหลังก็คือจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะ จะโชว์ลายพีชของเราแบบนี้นะคะ จะโชว์ผ้าพีชสวยๆนะคะ บอกเลยเห็นไหมคะ เพิ่มรายละเอียดมาให้เยอะมาก แต่น้ำส้มเพิ่มแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ขายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เออเอาเท่านี้พอนะคะ ทีนี้รอบแรกนะคะ รอบเปิดตัวเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สี เดี๋ยวเราไปดูสีกันค่ะส้มใส่มาเปิดคลิป อันนี้คือเห็นแล้วหลงรักเขาเลยนะคะ หลงรักด้วยความเป็นแบบส่วนตัวเลย เขียวหยกค่ะ เขียวหยกแมทกับกางเกงครีม คุณแม่ได้ลุคแบบนี้แล้วก็คือแบบแมทเครื่องประดับประมาณแบบโทนมุกอะไรแบบเนี้ยสวยนะคะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้ หรือว่าติดเข็มกลัดก็ได้นะ โอ้เข็มกลัดไม่มีแถวนี้เนาะอ่ะติดเข็มกลัดเพชรนะคะ คุณแม่ที่แบบเออส้มเคยจะแจกแจกแบบปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวปีนี้จะจัดโปรแน่นอน ติดตรงนี้คุณแม่สวยเลยนะคะ แบบดูดีเลยแล้วขายแค่พันร้อยเก้าสิบลองเดินเดินห้างแบบห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอะค่ะพีชอะขายหลายพัน และหนูขายให้คุณแม่แค่พันร้อยเก้าสิบงานเหมือนเหมือนงานก๊อปแบรนด์เลยคุณแม่พูดเบาๆนะคะเหมือนโลแต่ว่าหนูขายให้แค่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เท่านั้นนะคะ สีแรกนะคะอายืนให้ดูนั่นก็คือสีเขียวหยกค่ะสีเขียวหยกค่ะ และสีที่สองค่ะ ตัวนี้ค่ะจะสีเบจนะคะ สีเนื้อเดี๋ยวสวยเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะ แล้วก็สีดำคุณแม่บอกว่าคุณแม่ส้มบอกว่าให้ติดมาสีดำมาขายได้อยู่แล้ว สีดำมามีลูกค้าชอบอยู่แล้วนะคะ งานพีชอุ้ยสีดำมาคุณแม่เห็นลายชัดมากนะคะ ลายสวยนะ อันนี้สีดำค่ะนะคะ แล้วก็สีนี้นะคะ สีกลีบบัวค่ะสีชมพูกลีบบัวค่ะ เป็นชมพูอมม่วงนะ แบบอมม่วงนิดนึงเนาะ เพราะจะเป็นชมเฉดชมพูอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นชมพูกลีบบัวนะคะ เดี๋ยวยืนให้ดู อุ้ยชมพูนี้ก็สวยเนาะ นี่ค่ะ มีสีสีตามนี้เนาะ สีเขียวหยกค่ะ สีเขียวหยกค่ะ สีเบจค่ะ สีเบจเนาะ สีดำค่ะ แล้วก็สี ชมพูกลีบบัวค่ะ สวยแต่ว่ารอบนี้นะ ขออนุญาตจริงๆ มาไซส์ สี่สิบสอง นะคะ ไซส์ สี่สี่ สี่หก เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวเป็นรอบหน้าเนาะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกสามสีให้ดูค่ะ นี้จะเป็นรหัส เจ็ดศูนย์สี่ งานพีชแบบพรีเมียมรูปแบบใหม่ของปีค่ะ ตัวนี้ที่ส้มใส่อยู่อ่ะยืนให้ดูสีนี้จะเป็นสีเบจค่ะ คุณแม่คะเสียดายที่ละแวกแถวนี้ไม่มีเข็มกลัดเลย จริงๆ ถ้า match เข็มกลัดเพชรอันนึงแบบติดตรงนี้สวยผู้ดีมากอ่ะแต่ match มุกก็เข้าค่ะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้คุณแม่ค่ะ ได้ลุคประมาณนี้นะคะ เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พีชสีเบจค่ะ เดี๋ยวหันหลังให้ดูนะ อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าคือเขาก็จะแบบมีลายนะคะ มีลายรีดเพชร แล้วก็มีลายที่เป็นลายดอกเนาะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยลูกไม้ตรงจุดเนี้ย จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ แล้วก็ตรงช่วงแขนนะคะ อันนี้คืองานด้านหน้าค่ะ งานด้านหลังจะเห็นพีชแบบเต็มๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้พรีเมียมทุกจุดจริงๆนะคะ พีชก็สวยด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ค่ะ สีเบจนะคะ นี้ค่ะ รหัส เจ็ดศูนย์สี่ งานพีชพรีเมียมสีดำค่ะ ในส่วนตัวนี้สีดำล้วนดำสนิทและแบบสุภาพเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้คุณแม่สามารถใส่เป็นงานขาวดำได้ และที่สำคัญคือมันไม่ดำแบบ มันไม่ดูแบบเออตื้อตันนะคะ เพราะว่าในส่วนของตรงช่วงแขนนะเขาจะเป็นงานลูกไม้ ซึ่งมันจะมีความแบบโปร่งแบบเห็น ซี ทู ประมาณนี้ แต่ว่าตรงตัวเราที่เป็นตัวเราทั้งหมดเลยตัวนี้ค่ะ สีดำล้วนดำสนิทแล้วก็คืองานพีชรายละเอียดตกแต่งนะคะ ตัวนี้อย่างที่ฉันบอกไว้ว่าจะเป็นงานรีดเพชรเนาะ งานรีดเพชรแต่มันไม่ได้แบบประกายวิบวับวิบวับขนาดที่ว่าดูไม่สุภาพเหมาะสมเวลาไปใส่ในงานขาวดำนะ อันไหนที่หนูบอกว่าสามารถสุภาพใส่ไปงานได้คือหนูบอกเลยว่ามันเหมาะสม มันไม่ได้แบบวิ่งวับวิ่งวับ อันนั้นมันก็เกินไปเนาะ อ่ะตัวนี้ค่ะคุณแม่มันจะมีลายแบบน้อยๆประมาณนี้นะคะ น่าจะเห็นจากในกล้องอยู่นะ ลายแบบแค่นิดเดียว มันไม่ได้แบบวิ่งวับวิ่งวับเกินขนาดนั้นนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะ งานแขนนะคะ ดูไม่ตื้อตันเกินไปด้วยนะคะ อ่ะสีดำค่ะ เจ็ดศูนย์สี่ ค่ะ สีชมพูกลีบบัวนะคะ สีสุดท้ายของรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้อ่ะส้มยืนให้ดูลายและก็ดูสีนะคะ สีนี้จะมีความแบบเป็นชมพูอ่อนๆ อมม่วงนิดๆ มีความเป็นกลีบบัว มีความแบบสุภาพผู้ดีจ๋าอ่ะประมาณนี้ match ลุคครีมมาคุณแม่ค่ะ match สร้อยมุกสักอันนะคะ เข็มกลัดเพชรหนูบอกเลย เข็มกลัดเพชรตรงนี้หูดูแพงขึ้นมาทันทีเลยค่ะอ่ะประมาณนี้นะคะ ยืนให้ดูสีและก็ดูลายค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ การดูแลพีชคุณแม่คะเราคงไม่มีใครแบบตั้งใจไปขยี้ขยี้มันขนาดนี้นะ อันนั้นไม่ได้คุณแม่มันก็มันก็คลายนั่นแหละนะคะ ก็คือบีบไปตามแนวเขาอะค่ะ บีบไปตามแนวเนี้ยแล้วก็แบบแขวนเนาะแขวนก็อย่าอย่าให้มันแบบว่ามัน มันยืดลงแบบเนี้ยมันก็คือมันจะยืดแหละเราก็ผึ่งไว้ในแนวราบแบบเนี้ยแนวขนานกับพื้นนะคุณแม่อย่าให้มันยืดลงนะคะอย่าให้น้ำมันหนักแล้วมันถ่วงลงแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ถ้าถ้าไหนแบบใส่เครื่องซักผ้าใส่เครื่องซักผ้าได้นะแต่ว่าใส่ถุงซักผ้าดีกว่าค่ะมันจะได้ถนอมเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตากอ่ะก็คือแบบให้มันแนวขนานนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ยืดลงเพราะว่าพีชแล้วมันเป็นในแนวยืดแบบนี้นะคะเนาะอันนี้คือขั้นตอนการดูแลสำหรับขั้นตอนการรีดคือความจริงส้มใส่อยู่ตัวนี้ก็ไม่ได้รีดค่ะหนูก็คือแกะจากถุงมาแล้วหนูก็ใส่เลยค่ะถ้าถามว่าต้องรีดไหมอาจจะต้องใช้ไฟอ่อนแล้วก็ทับๆนิดนึงมันอาจจะไม่ได้ยับอะไรขนาดนั้นเนาะแต่เพชรตัวนี้มันเป็นการรีดเพชรนะคะพวกเพชรเนี้ยมันจะเป็นการรีดเพชรก็คือยิ่งรีดก็มันก็จะยิ่งแน่นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนานๆไปมันก็เป็นหลุดบ้างชำรุดบ้างตามการใช้งานนั่นแหละปกติแต่มันแบบไม่ได้ไปถึงบ้านแล้วแบบหลุดเป็นเกล็ดเลยไม่ใช่ขนาดนั้นนะอ่ะอันนี้นะคะแล้วก็ให้ดูงานให้ดูลายคุณแม่ค่ะนี่นะสีนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นสีหวานๆเนาะสีชมพูกลีบบัวค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ บอกเลยว่าได้รับไปรุ่นนี้ถูกใจแน่นอนเดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆแล้วก็จะมีแบบพวกแบบอื่นหรือมีไซส์อื่นๆตามมานะคะสำหรับงานพีชพรีเมียมประมาณนี้ค่ะสีสีคุณแม่สามารถย้อนคลิปดูได้จนกว่าจะพอใจเลยว่าชอบสีไหนที่สุดหรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยค่ะย้ำไซส์ให้ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อสี่สิบสองนิ้วความยาวคือมันยืดแบบนี้เลยมันยืดนะคะแต่ว่าความยาวส้มกับที่ส้มใส่สวมใส่อยู่ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่จุดห้า นะคะประมาณนั้นมันก็คือมันจะยืดไปตามเนื้อเราอกเราพุงเราอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ